สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับสวัสดี เอฟ ซี พี่จ่าทุกๆท่านนะครับ อ่าสายๆนี่ครับพี่จ่าปทุมราชนะครับพาพี่พาน้องครับมาเบิงงัวแม่ทองราคาถึกๆครับมือนี่โตใหญ่ๆเลยพี่น้องรักสามนะครับอยู่กับพี่กุครับสวัสดีครับพี่กุครับ
สวัสดีค่ะ
ชูมือจักหน่อยเนี่ยพอเห็นงัวง่ายใหญ่หลายพี่น้องเลยอ่ะได้จักหน่อยอ่าตอนหน้าพี่น้องนี่ท้องหกเดือนกว่าครับเจ้ากัปตันพารวยครับห้องไปสามสิบเก้าได้พี่น้องเลยตัวใหญ่ๆสินะครับ คอกงัวพี่กุอยู่บ้านสหกรณ์นิคมครับตำบลนาหว้าอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญประกันเจ้าห้องยักษ์โตพี่
สี่โตจ้า
สี่โตคุณครับคุณเกาให้กันอยู่หลังงัวพี่น้อง
จ้า
อ่ะนะครับมีราคาตั้งแต่สองหมื่นเก้าพัน สามหมื่นแปด สามหมื่นเก้าสี่หมื่นสามครับสี่โตครับพี่น้องใส่ใหญ่ๆทุกโตนะครับ อ่ะเดี๋ยวเบิ่งแต่โตน้ำกันเนาะเริ่มจากงัวเขาบีก่อนพี่น้องโตใหญ่ๆเลยเป็นบรามันลูกผสมนะครับ
จ้า
ตัวแรกครับเป็นบรามันลูกผสมนะครับท้องกับเจ้ากัปตันพารวยครับหกเดือนกว่าสูงร้อยสี่สิบสี่บอกลบเนาะพี่กูเนาะ
จ้า
พี่กูเปิดจักบาทครับ
สามหมื่นเก้าจ้า
สามหมื่นเก้าพี่น้องเบิ่งในงัวรักสามตัวบักใหญ่หนึ่ง นะครับต่อรองได้บ่นี่
ต่อรองได้จ้า
อ่ะ
อ่าทั้งใหญ่ทั้งหู
ท้องกับเจ้ากัปตันพารวย นะครับตัวท้องแล้วมันว่า
ตัวละจ้า
ประกันท้องเนาะ
จ้า
วันที่ผสมครับยี่สิบแปดธันวาคมหกห้ากำหนดคลอดนะครับยี่สิบตุลาหกหกครับมีใบมีหลอดครับพี่น้อง นะครับเอาหลอดหาบ่เห็น <laughs> อาจังถามพี่กูเด้อพี่น้องนะครับได้หกเดือนกว่า นะครับตัวท้องเรียบร้อยประกันท้องครับเป็นงัวเขาบีครับพี่น้องนี่เขาโค้งลงนี่เขาซ้ำนี่แหละครับนำโตยาวดีโค้งสร้างใหญ่ดีสูงร้อยสี่สิบสี่เนาะพี่กูเนาะ
แม่นค่ะ
ลูกสองในท้องมันบ่ครับ
แม่น
อ่าประกันท้องเด้อค่าทุกกระท้อนประกันจังมือ
สิบห้ามื้อจ้ะ
ที่ผ่ามือ สามหมื่นเก้าพี่น้อง พี่น้องไปหา สองบาทก็บ่เห็นนะครับตัวใหญ่ <laughs> ใหญ่อะนะครับหนาโหนกงามครับจมูกสีดำบ่ฉีกบ่แหวงนิสัยเชื่องครับขอบหูดำนะครับ อ่าหูกับมันเพียงปากนะพี่น้องครับไปออกลูกกระทบหน่อยนึงนะครับฟันจับจมูกนางทับ กีบเล็บขอเท่าปกตินุ่มสีเต่าครับ เพิ่นคือเชื่องนะพี่
อืมเชื่องดีขนาดนี้วะ
เชื่องแห้งฟันจับจมูกนางทับเอาผ้าลูบกันอยู่ลอยๆอยู่ อาบน้ำให้กันอ่ะเบิ้งส่วนท้ายครับ สามหมื่นเก้าพี่น้องงัวทองหกเดือน นะครับผู้ใดเร็วได้ครับมาเบิ้งหน้าคอกขี่รถเอาไปเลี้ยงเลยพี่น้อง นี่ก็อยากเข้ากล้องเพิ่น เพิ่นซื้อหยังกัน
บุญรอดบุญรอด
มันหลอดนะเพศ เพศดำพ่วงหางดำครับนมสีเต่า สนใจโทรมาหาพี่กูเด้อพี่น้อง ค่าทุกค่าถอนประกันให้เนาะ
<laughs> จ้า
คือเบียงกดไม่ให้กันดีแท้ ตัวแรกครับ สูงร้อยสี่สิบสี่ครับ ลูกสองในทองทองเขาเจ้ากัปตันพารวยอ่ะเบิ่งฟัง อันนี้ออกลูกกระทบหน่อยหนึงนะครับ ฟังขวา สี่ตัวนะครับเบิ่งกันยาวๆเด้อพี่น้องรักสองก็มีนะครับ อ่ะตัวลำตัวยาวดีตัวใหญ่ดีครับแล้วก็ทองแก่แล้วทองหกเดือนราคารักสามกะ นี่คือห้องสามสิบเก้านะครับโทรมาหาพี่กุได้ อยากเบิ่งตัวจริงก็เชิญอยู่เถียงหน้าเลยครับพี่น้อง ไม่ได้ไปใส่เนาะพี่เนาะ
บ่จ้า
เกี่ยวแตะหยา
<laughs> เอาแต่หญ้า
นาแลนาดำบ่ละหยาไอ้ง่วอะไร <laughs> มาแบ่งไปเลี้ยงนะพี่น้อง เอาหูเด้อพี่น้องนะครับไปต่อไปตัวที่สองครับพี่กุ๊ก อ่ะต่อไปครับมาเบิ่งว่าทองตัวที่สองนะครับทองกับเจ้าช็อกโกแลตนะครับอีกบ่กี่มื้อก็ครบห้าเดือนแล้วนะครับสูงร้อยสี่สิบสามเนาะตัวนี้เนาะ
จ้า
พี่กูเปิดจักบาทครับพี่ครับ
เปิดสี่หมื่นสามจ้า
สี่หมื่นสามพันนะครับต่อรองได้เด้อพี่น้อง
จ้า
ตอนนี้มาทองกับเจ้าช็อกโกแลตนะครับ วันที่ผสมครับวันที่ยี่สิบสามกุมภาพันธ์หกหกครับกำหนดคลอดสองธันวาคมหกหกครับมีใบมีหลอดนะครับ ตัวทองเรียบร้อยแล้วพี่เนาะ
เรียบร้อยจ้า
วันที่ยี่สิบสามเดือนนี้ครับอีกประมาณห้ามื้อครับพี่น้องครบห้าเดือน สูงร้อยสี่สิบสามเนาะ
แม่น จ้ะ
ลูกได้ทองพี่กู้
ลูกที่สองจ้ะ
ลูกสองในทองประกันทองเนาะพี่เนาะ
จ้า
สี่หมื่นสามพันครับต่อรองได้ครับพี่น้องเอาเบ้าทาแดดนะครับนี่เป็นบรามันลูกผสมนะครับคีบหูดำจมูกดำบ่ฉีกบ่แหวงครับปลายเขาแต่งให้แล้ว หัวลักสี่ครับสี่สิบสามห้อง นะครับต่อรองอะไรส่งฟรีกับร้อยโลครับ อ่าเล็บเล็บขอเท้าปกติครับนุ่มกับสีเต่าเนาะพี่เนาะ
จ้า
เป็นบรามันลูกผสมตัวนี้ครับ สี่หมื่น สามพัน นะครับลำโตยาวๆพี่น้องเอ๋ยทองที่เขาห้าเดือนแดดออกแล้วนะครับ สนใจก็โทรมาหาพี่กูได้นะครับอ่ะเบื้องหน้าตามันก็สั่น เดี๋ยวขึมเดี๋ยวแดดพี่น้องทางจังหวัดอำนาจเจริญ นี่ครับขอบหูดำจมูกดำ นี่ใช้เสื่องซะละ
แม่นจ้ะเชื่องจ้ะ
เบื้องฟังใต้ นะครับ เล็บปกตินะครับ เบื้องด้านหลังเพจดำนะครับ ด้านหลังกว้าง นะครับนมสีเต่านะครับหางก็มีอมม่อนตรงปลายนิดนึงเนาะพี่เนาะ
จ้า
มีหางอมม่อนนิดนึงครับ อยู่กลางๆนะครับ เอา ราคาบ่แพงครับสี่หมื่น สามพันทองที่เขาหาเดือน อ่ะสนใจก็โทรมาหาพี่กูได้อ่ะเชิดนะลูกหันมาพี่นะ แต่ละหันไปหาเจ้าของคนเดียวเนี่ย หันมาพี่ <laughs> อ่ะทองเขาเจ้าช็อกโกแลตเป็นตัวที่สองสูงร้อยสี่สิบสาม เพิ่นฟินบ่พี่หรือจังไหนเพิ่นคือกลมไหมพี่แท้
สิแม่นล่ะคือมักลูก
โอ้มักลูกอ่ะหน้ากระนุกนี่ครับ
<laughs>
อ่ะต่อไปครับไปเบิ้งตัวที่สามครับพี่กูครับ งัวทองตัวที่สามครับพี่น้องทองจักเดือนพี่กู
ห้าเดือนจ้า
ห้าเดือนสูงอะไรครับ
ร้อยสี่สิบสี่จ้ะ
ร้อยที่สี่เปิดจักบาท
สามหมื่นหกพันจ้า
สามหมื่นหกพันพี่น้องนะครับนี่ ร้อยสี่สิบสี่เปิดไปสามหมื่นหกพันนะครับลูกสามในท้องนะพี่เนาะ
สามจ้ะ
นะครับลำโตยาวๆอินใช้เชืองนะพี่น้อง นะครับ อ่ะสามหมื่นหกพัน ใบหูบฉีกบแวงครับจมูกบฉีกบแวงครับอันนี้ฟัง ฟังนี่เขาน้อยนึงนะครับฟังขวาปกติปลายเขาแต่งแล้ว ตัวนี้สมตัวมากครับพี่สมโตป่ะ
สมโตจ้ะบามันจ้ะ
อ่าประกันทองให้เนาะพี่เนาะ
แม่นจ้ะ
ตัวทองแล้วแล้วพี่น้อง
เรียบร้อยจ้ะ
อ่ะเรียบเรียบขอเท่าปกติครับนมสีเต่า นี่ใส่เฉียงเฉียงแห้งตัวนี้ อ่ะเพจดำ พ่วงหางดำครับนมสี เป็นตัวที่สามงวดประกันทองครับสามหมื่นหกพันนะครับเพิ่นก็ยังบ่ทันได้อ้วนนะครับพี่น้อง นะครับเอาไปเลี้ยงเอาแต่ราคาบ่แพงครับห้องไปสามหก สูงร้อยสี่สี่ หูแห้งบ่พี่
แม่นโหบ่สุตัวเลยงัว
พี่รูปดูมันจัก
เลี้ยงง่าย <laughs>
จับบายดูได้พี่น้อง <laughs> เอาผ้าเช็ดให้กันลอยๆอยู่ เอานะครับท้องห้าเดือนประกันท้องสมตัวมานะครับสนใจก็โทรมาให้พี่กู้ได้เป็นรามันดูผสมด้านหน้าพี่ลูกมาด้านหน้ามาโชว์เนี่ย หันหน้าไปหาเจ้าของ นี่ครับสามหมื่นหกเด้อพี่น้องโตที่อ่ะเชิดขึ้นจังหน่อยพี่ฟินฟิน พอลูกไม่ปั๊บอ่ายังก้มปั๊บเลยพี่น้อง อ่าสูงร้อยสี่สิบสี่ครับลูกดีซานไม่ทองทองหาเดือนครับพี่กู้ประกันทองให้ครับประกันค่าทุกค่าท้อนกับสิบหาหมื่นส่งฟรีกะร้อยกิโลนะครับอันใดสนใจก็โทรมานะครับหรือมาเบิงหน้าคอก็ได้ เพิ่นโค้งสร้างใหญ่พี่น้องนะครับข้ามันอ้วนขึ้นกะซื้อเพิ่นบ่ได้ล็อกลักสามเนาะพี่กูเนาะ
แม่นจ้ะ
เป็นลักสี่ลักหาพุ่นนะครับเอา มือนี้แบ่งปันนะครับ หูแห้งเนาะ ปันกระจับอยู่หม่องนั้นครับอ่ะเดี๋ยว ยางสู้จังหน่อยไปยางกับคอกเลยกันเลย ไป เรียบร้อยแล้ว ผมแก่ให้แล้วพี่ไปเลย ต่อไปเบิ้งตัวที่สี่ครับราคาลักสองพี่น้องมัน เมื่อทองตัวที่สี่ครับพี่น้องทองจักเดือนพี่
ท้องสี่เดือนกว่าจ้ะ
สี่เดือนกว่าครับพี่กู้เปิดจักบาทครับ
สองหมื่นเก้าจ้ะ
สองหมื่นเก้าพันพี่น้องราคาเบาๆนะครับสูงกว่าได้พี่
จ้ะ <laughs> ร้อยสี่สิบเอ็ดจ้ะ
ร้อยสี่สิบเอ็ดครับเปิดไว้สองหมื่นเก้าครับพี่น้องทองสี่เดือนกว่าครับพี่น้องครับเอา
สี่เดือนกว่า
นะครับท่านใดหางัวลักสองครับงัวประกันทองตัวทองเรียบร้อยแล้วพี่เนาะ
เรียบร้อยจ้ะ
อ่านี่ครับพี่น้องสีออกจำปาสีเหลืองๆนะครับนุ่มสีเต่าขีบเล็บขอเท่าปกติครับลูกสองในทองแล้วพี่เนาะ
แม่นจ้ะ
อ่าตัวทองเรียบร้อยเด้อพี่น้องอ่ะจมูกบสีกบแวงครับใบหูบสีกบแวง อยากเข่าคอกก็มูเซลนี่ มูเข่าไปแล้ว อ่านี่ครับขวัญจับอยู่หมองนั่งทับนะครับขาโทกระท้อนประกันให้นะพี่เนาะ
จ้าสิบห้ามื้อจ้ะ
สูงร้อยสี่สิบเอ็ดพี่น้อง พี่กูเปิดแค่เศร้าเก่า
สิบเก้า
ทองสี่เดือนละประกันทองเพศดำแดงนะครับ พ่วงหางดำนุ่มสีเต่าครับ เปิงฟังสายของเพิ่น นี่ สูงร้อยสี่สิบเอ็ด สนใจกระโทรมาครับเป็นตัวที่สี่นะครับของมือนี้ ขืบแน่แดดแน่ อ่ะงัวตัวใหญ่อยู่เด้อสองเก่า นะครับต่อรองกันได้อีดอก ประกันท้องนะครับตัวท้องเรียบร้อยทุกตัวนะพี่น้อง
จ้าเรียบร้อยจ้ะ
นี่พี่น้อง ราคาลักสองกระไดงัวทองนี่ครับทองสี่เดือนกว่าแล้วสมตัวมากครับพี่
สมบามันจ้าสมโตจ้ะ
สมโตเนาะ อ่าสมโตมานะครับลำโตยาวดีนะครับนุ่มสีเต้า ขอเท่ากีบเล็บปกติครับ นี่ใช้เสื่องอีกแล้ว เสื่องทุกตัวอีดีตัวนี้
เชื่องอีกแล้วแม่นเชื่องทุกโต
อ่ะมือนะครับฝนสีมาแล้วพี่น้องเอ้ยแดดข้าวหนึ่งนะครับท่านใดสนใจตัวใดโทรหาพี่กูได้ตลอดเวลาครับพี่น้องครับประกันทองทั้งสี่โตครับ อ่ามีตัวใหญ่ๆเด้อราคากับบ่แพงนะครับอยู่บ้านสหกรณ์นิคมตำบลนาหว้าอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญนะครับเบอร์ไลน์เบอร์ยังครับจำได้บ่มือนี่
<laughs> ศูนย์แปดศูนย์ศูนย์สองแปดเจ็ดหนึ่งสองเจ็ดจ้าแอดมาจ้ะ
ครับทักมา ทักมาทางไลน์ก็ได้ครับพี่น้องพี่จ่าขึ้นหน้าจอให้อีกรอบนะครับเด้อ อ่าสนใจตัวใดโทรหาพี่กูได้ครับสำหรับคลิปนี้ครับพี่จ่าปทุมราชครับพี่กูขอจบคลิปเพียงนี้ครับสวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีค่ะ
ไปจูงเอาคอกไปนี่ไปเลย โชว์ยางมึงจักบาท ไปละ ตัวมันเนี่ยข่อยยังเดียวละเลี้ยวลูกเลี้ยวละ <laughs> ไปเขาคอก
ไป
ไปเขาคอกไป